นี่ อย่างสวยเลยอ่ะดูสิ โอ้นั่น เอาลงมาได้ยังไง อย่างสวยเลยค่ะดอกนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนทักทายจาก May นะคะที่ประเทศนอร์เวย์วันนี้มาลองนะคะวัดใจหรือว่าวัดดวงนะคะเข้าป่าอีกรอบนึงค่ะมารอลุ้นกันนะว่า May จะได้เห็ดกลับไปไหมนะคะเข้าไปข้างในกันเลยค่ะทุกคนวันนี้อากาศก็ดีหน่อยนะหนาวไม่ค่อยมากค่ะ มองแบบนี้เหมือนไม่รู้ใช่ไหมคะจะกลมกลืนกับ ใบไม้หมดเลยนะแต่ดูค่ะทุกคน <laughs> หลงมาได้ยังไงอะ <laughs> May แค่มาเดินเล่นเฉยๆนะคะทุกคน เอาเจ้าขึ้นมายังไง โอ้โห ขาไม่ธรรมดาด้วย ดู <laughs> ทุกคน เห็ดผึ้งหวานค่ะ ทุกคนค่ะ คือยังไง รอดมาได้ยังไงนะคะ มาตัดขากันค่ะ มาดูรอดไหม <laughs> เอา ทุกคน อ้าวดูได้แค่นี้ค่ะ เอาแล้วหมวกแข็งปักเลยนะคะ รอดด้วยค่ะเห็ดผึ้งหวานดอกนี้ เห็ดมันปู <laughs> ท้ายฤดู แล้วแม่จะบีบให้ดูนะคะ ดู มันแข็งทุกคนกดไม่ลงเลยนะ ไม่ได้มีดอกเดียวนะ นี่อีก2ดอกค่ะ คือมันแข็งนะคะทุกคนเนี่ยเห็นไหมไม่กดไม่ลงเลยมันแข็งค่ะ มาเดินดูอีกรอบหนึ่งนะดูดิมันแข็งอะทุกคน3ดอกเหมือน เห็ดแช่แข็งเลยอะทุกคนดูดิ เอาไปไหนอีกดอกหนึ่งอะทั้งหมด3ดอกนะคะนี่ค่ะเห็นกันชัดเนอะ เจอเห็ดมันปูด้วยค่ะ <laughs> ดอกหนึ่งทุกคน สวยอยู่นะเอาหัวลอยค่ะให้เห็นชัดๆค่ะ สวยอยู่นะดอกเนี้ย มันปูอีกแล้วค่ะทุกคน เอา แบบเนี้ย ไม่ได้มาเดินเล่นๆแล้วนะ <laughs> ถ้าเจออย่างเงี้ย เอาเจอก็เก็บสิคะทุกคนมันเป็นเห็ดที่กินได้ นี่ดู ตรงนี้ได้ 4-5 ดอกค่ะ ให้ดูใกล้ๆสวยอยู่นะ หันมาเจอตรงนี้อีกทุกคน นี่ค่ะ ยังกินได้อยู่นะเห็ดมันปูนี่ยังไม่เสียนะคะ เจอมันปูอีกแล้วนี่ ไม่ได้มีแค่ดอกเดียว นี่อีกดอกนึงค่ะเห็นไหมอู้เดี๋ยวนะ มีให้เพื่อนๆเห็นชัดๆนี่ทั้งหมด3ดอก นี่ค่ะ นี่ ทุกคน <laughs> ยังมีเหลือให้เก็บอยู่อีกนะคะเห็ด นี่ค่ะเห็ดมันปู3ดอก เก็บกันต่อเลยค่ะนี่ ได้มาอีกแล้ว นี่อีกแล้วค่ะ ขออนุญาตใส่ตะกร้าเลยนะ นี่ นี่ มีตรงนี้อีก อันนี้ไม่รอด นี่ เห็นไหมคะ ยังมีขึ้นอยู่เลย เห็ดมันปูนะคะ อ่ะ เห็นอีกดอกหนึ่งแล้ว นี่ค่ะ โอ้ ยังได้อยู่นะคะ อีกดอกหนึ่งแล้วค่ะ นี่ อย่างสวยเลยอ่ะ ดูสิ เจอก็เก็บสิคะ อีกสองดอกค่ะ มันปู เลวโก้ <laughs> ไม่ใช่ดอกเล็กๆนะ ดู อุ้ย เอาร่วง นี่ค่ะ คือดอก เอาร่วงอีกแล้ว ดอกสวยเลยนะคะ นี่ ยังสวยเลยค่ะ เห็ดมันปูสองดอกนี้นะคะ นี่ เจออีกแล้วค่ะ นี่ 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 วางกอง ทุกคน <laughs> สนุกแล้วแหละ <laughs> เธอ เจอได้ยังไงนะคะ ท้ายฤดูนะ นี่ค่ะ สี่ดอก ได้แล้วนะคะ ทุกคนมาเดินเฉยๆนะเนี่ย ตรงนี้อีกค่ะ นี่ จะเลือกดอกที่ใหญ่ที่สุดนะ นี่ มันกินได้ ทำไมมันจะกินไม่ได้ เห็ดมันปู นี่ได้อีกแล้วค่ะ ตรงเนี้ย ได้ประมาณเกือบ 10 ดอกแล้วนะคะ นี่ เมย์จะบอกว่าไซส์อย่างเงี้ย ผัดอร่อยมากเลยนะคะทุกคน เจออีกก็เก็บอีกนะคะ นี่ โอ้ยสนุกอะ่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ายังจะมีอยู่นะคะ เห็ดมันก็จะแข็งๆนะคะ เพราะว่าอากาศมันเย็นค่ะ นี่ สวยเลยแหละ มีอีกค่ะ นี่ ถือว่าโชคดีเลยนะ เพราะว่ามันท้ายฤดูแบบนี้มันหาแทบไม่เจอแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีเห็ดให้เก็บอยู่อ่ะ ดูสิ นี่ค่ะ สองดอก ขออนุญาตใส่ตะกร้าเลยนะ แล้วเพราะว่าเห็นอีกแล้ว <laughs> ทุกคน ไม่ธรรมดาแล้วนะ <laughs> เห็ดมันปูไม่ธรรมดาแล้วนะคะ เริ่มสนุกแล้วสิ คิดว่าจะไม่มีแล้วนะคะ ท้ายฤดู เอ้า ดันมีอยู่นะคะ ยังได้อยู่นะคะ นี่ <laughs> ใส่ตะกร้าเลยค่ะ เจอดอกหนึ่งค่ะ เป็นเห็ดผึ้งขาลาย มาดูรอดไหม เอาทุกคน รอดอ่ะ แล้วเมย์จะบอกว่าเห็ดอะแข็งมากเลยนะคะ แข็งเหมือนโดนแช่แข็งเลยอะ มาดู มาลองตัดขากันค่ะ ว่าจะรอดไหม มาดูกันค่ะ ตัดขาโชว์เลย โอ้โห แล้วแข็ง อ้าว รอดด้วย เดี๋ยวนะ อ่ะ นี่ค่ะ ให้เพื่อนๆดู เห็ดผึ้งขาลายนะคะทุกคน คือมาดูเฉยๆนะคะ ดันเจอเลยอะ มาดูดอกนี้ ทุกคน แก่แล้วนะ แต่เมย์จะบอกว่ามันแข็งนะคะ เพราะว่ามันเย็นค่ะทุกคนเนี่ย คือเมย์กดไม่ลงเลยนะคะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขาลายนะคะ แข็งเลยนะคะ คือเมย์เข้ามาดูเฉยๆนะคะ ทุกคนไม่ได้หวังว่าจะได้นะคะ อยากจะรู้ว่าเห็ดช่วงหน้าหนาวมันเป็นยังไงนี่คือมันแข็งกดไม่ลงเลยนะคะ อีกแล้วค่ะ <laughs> ทุกคนตลกมากเลยอ่ะ เมย์แค่มาเดินดูเฉยๆนะคะ ไม่หวังว่าจะได้แต่ดัน มีเห็ดผึ้งหวานหลงมาค่ะ โอ้โห มาดู ทุกคน โอ้โห สวยกริบเลยอ่ะ ดอกเนี้ย ตลกมากอ่ะ โอ้ยยังสวยเลยค่ะ แล้วก็หมวกรอดด้วย สวยมากเลยค่ะ ดอกเนี้ย มาค่ะ มาดู <laughs> ให้ดูก่อนนะ สวยอะมาดูข้างในจะรอดไหม โอ้ นั่น เอาลงมาได้ยังไง ดูลงมาได้ยังไง ทุกคน ขำ ดีใจด้วยแหละ นี่ค่ะ แล้วรอดด้วยอะ ยังสวยเลยค่ะ ดอกนี้นะคะ กลับถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน ได้เห็ดมันปูมาน้อยหนึ่งค่ะทุกคน ผัดได้จานหนึ่งพอดีเลยนะคะ แล้วก็ได้เห็ดผึ้งดอกใหญ่ดอกหนึ่งค่ะ ได้เห็ดผึ้งหวานอะ2ดอกนะคะ แล้วก็เห็ดผึ้งขาลายดอกหนึ่งค่ะ ได้เยอะได้มากไม่สำคัญนะคะสำคัญคือถูกใจค่ะ มีความสุขนะคะ เข้าป่าเก็บเห็ดถึงได้น้อยแต่ก็มีความสุขค่ะ แต่จะบอกว่าดอกเนี้ยคือถูกใจเมย์มากเลยนะคะทุกคน
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่รับชมจนจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดแชร์นะสำคัญมากเลยค่ะ แล้วเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ